สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ฮะ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับที่คาเซมิโร่ได้ร่วมลงซ้อมกับยูไนเต็ด โดยเขาจัดการเอกสารต่างๆในการทำงานที่เกาะอังกฤษเรียบร้อยแล้วครับ และได้มีการปล่อยรูปของคาเซมิโร่สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้ง สาม ชุดจากเว็บไซต์ของสโมสรเรียบร้อยแล้ว รวมถึงบทสัมภาษณ์แบบเต็มของเขาด้วยเช่นกันครับ โดยเขารู้สึกขอบคุณอย่างมาก และเขาตื่นเต้นมากๆ เขาได้สัมผัสถึงความรักอันแสนพิเศษจากทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมาก เขาคิดว่านี่เป็นการท้าทายครั้งใหม่ของเขา เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม และช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเกมต่างๆ รวมถึงคว้าถ้วยรางวัลต่อไปอีกด้วย โดยเขาฝากถึงแฟนคลับทุกคนว่าเขาดีใจมากๆ ที่ได้รับการต้อนรับอย่างดี เขาจะพยายามอย่างเต็มที่ ทำงานอย่างหนักเพื่อสโมสรแห่งนี้ และทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างในฐานะนักฟุตบอลครับ เกมวันเสาร์นี้กับเซาท์แฮมป์ตันไม่รู้ว่าคาเซมิโร่จะได้รับโอกาสลงเล่นเลยหรือไม่นะครับ ยังไงก็มารอติดตามเชียร์ทีมรักของเรากันนะครับ โดยความคิดส่วนตัวของผมน่าจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะฮะ แต่ตัวสำรองเนี่ยไม่แน่ครับ หรือเทนฮากอาจจะกล้าเสี่ยงลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่า ก็ต้องรอดู ต่อไปไปที่ข่าวตลาดซื้อขายกันบ้าง เริ่มต้นที่เควิน แทร็ปป์ ผู้รักษาประตูของ ไอทรัค แฟรงก์เฟิร์ต ได้ประกาศว่าเขาได้รับข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรชั้นนำระดับโลก ซึ่งตัวเขาตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะอยู่ที่ ไอทรัค แฟรงก์เฟิร์ต ต่อไป นั่นหมายความว่า ยูไนเต็ด จะต้องหาผู้รักษาประตูมือสองคนอื่นแทนนะครับ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ฮะ เทียร์สองครับ ได้รายงานว่าหลังจากเควิน แทร็ปป์ ปฏิเสธข้อเสนอของ ยูไนเต็ด ตอนนี้ ยูไนเต็ด เบนเป้าไปที่มาร์ติน ดูบราฟก้าฮะ ผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิล ยูไนเต็ด ซึ่งจะเสนอในรูปแบบของการยืมตัวให้กับนิวคาสเซิลครับ โดยมีออปชั่นซื้อขาดประมาณ ห้า ล้านปอนด์อีกด้วย ต้องรอดูฮะว่าจะได้ดูบราฟก้ามาเป็นมือสองเลยหรือไม่นะครับผม สุดท้ายฮะคงไม่พ้นข่าวของแอนโทนีนะครับ ทางไมค์เวอร์เบชเชียร์หนึ่งสายอาแจกครับ รายงานว่ามีการประชุมที่โยฮันคราฟอารีนาเพื่อตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปเกี่ยวกับสถานการณ์ของแอนโทนีถ้าหากตัดสินใจขายเขาออกไปนะครับ ด้วยจำนวนเงินของยูไนเต็ดเนี่ย ตอนนี้ถือว่ายื่นให้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ เรียกว่าสูงไปมากด้วยนะ แต่ถ้าทีมเราอยากได้จริงจังก็คงต้องยอมฮะ รวมถึงตัวผมเองก็อยากได้แอนโทนีมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเช่นกันนะครับ หวังว่าทีมของเราจะสามารถปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนปิดตลาดซื้อขายนั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรากันด้วยนะครับ รวมถึงฝากไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเรากันด้วย มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ